เอ่อ กำลังจะกลับบ้านนะคะ จากอำเภอวิภาวดี ลงไปที่อำเภอเมือง ถ้าใช้คำว่าลงไปแน่นอนว่าต้องลงไปจากเขานะคะ ใช้เวลาชั่วโมงกว่าค่ะ วันนี้นัดแม่ไว้ว่าจะไปเดินตลาดศาลเจ้าในอำเภอเมืองสุราษฎร์ค่ะ
สุดท้ายเราก็ไปกันสองคนแม่ลูกนะคะ กับน้องน้ำขิงนะคะ คุณยายเหนื่อยก็เลยบอกว่าให้ไปกันเองนะคะ ก็มาเดินดูกันค่ะว่ามีของกินอะไรที่มันน่าสนใจให้เราจับจองซื้อหาไปกินที่บ้านบ้างนะคะ ประเดิมร้านแรกคือร้านซูชินะคะ ชิ้นละสิบบาท ซื้อสิบแถมหนึ่งนะคะ ก็จัดไปค่ะหนึ่งชุดหนึ่งร้อยบาท สิบแถมหนึ่งนะคะ ร้านต่อมาที่เราเลือกซื้อก็คือร้านหอยทอดค่ะ สั่งไปสองห่อนะคะ ให้แม่ด้วยหนึ่งห่อ ร้านนี้นะคะ หอยทอดห่อละห้าสิบบาทค่ะ ร้านต่อไปนะคะ แวะซื้อกล้วยต้มนะคะ ร้านนี้จะขายกล้วยต้ม ฟักทองต้มนะคะ มีข้าวโพดด้วยนะคะ อันนี้กระทงละยี่สิบบาทจ้า ต่อมาร้านของชอบเด็กๆนะคะ ก็จะเป็นเนยกรอบนะคะ ร้านนี้ขายสามกล่องหนึ่งร้อยบาท ก็จัดไปเลยจ้า หนึ่งร้อยนะคะ อีกร้านหนึ่งนะคะ เราก็แวะซื้อหมูสะเต๊ะค่ะ ร้านนี้นะคะ เราซื้อชุด สิบห้าไม้ เก้าสิบบาทค่ะ เราซื้อด้วยกันสองชุดเลยนะคะ เดินไปสุดซอยก็ไปแวะซื้อผัดไทยนะคะ ห่อละหกสิบบาทจ้า ต่อมานะคะ เราก็แวะซื้อสลัดให้กับแม่นะคะ ร้านนี้มีสลัดให้เลือกเยอะมากมายเลยค่ะ เดินมาสุดซอยก็เห็นร้านหมูสะเต๊ะอีกหนึ่งร้านนะคะ เขาทำน่าทานมากก็เลยแวะซื้ออีก ยี่สิบไม้จ้า เดินออกมาจากตลาดเข้าทางวัดนะคะ ก็เจอร้านขายรองเท้าที่มีตัวการ์ตูนให้ติดมากมายนะคะ น้องน้ำขิงก็จัดไปหนึ่งคู่ค่ะ นี่คือของกินที่เราซื้อมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินที่บ้านกันนะคะ ชื่นชอบคลิปพากินพาเที่ยวก็อย่าลืมกดติดตามช่องแม่ปาล์มแฮปปี้เดย์ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ